อาหารก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนอกเหนือจากพันธุกรรมและก็การจัดการเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมของอาหารโค คิดว่าน่าจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าของฟาร์มของตัวเกษตรกรที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ อาหาร CP Power Starch เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมจากทีมงานวิชาการอาหารสัตว์ของ CPF ซึ่งทำการออกแบบสูตรอาหารมาเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการทางโภชนะของพันธุกรรม ทั้งโคเนื้อแล้วก็โคนมที่มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ออกแบบสูตรมาโดยการคำนึงถึงความสามารถในการใช้ประโยชน์ได้ของตัวแป้งที่มีอยู่ในวัตถุดิบแต่ละชนิด ซึ่งแป้งที่อยู่ในวัตถุดิบแต่ละชนิดเนี่ยค่ะก็จะมีความสามารถในการย่อยได้ ช้า ปานกลาง เร็ว แตกต่างกันตามโครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในวัตถุดิบชนิดนั้นๆค่ะ สามารถที่จะนำมาใช้ได้ทั้งในส่วนของตัวอาหารโคนม แล้วก็ในส่วนของตัวอาหารโคเนื้อค่ะ ในส่วนของตัวอาหารโคเนื้อนะคะ เราแนะนำให้ใช้เสริมในระยะขุนตั้งแต่ช่วงต้นกลางถึงท้ายของการขุน เพื่อกระตุ้นการเสริมสร้าง แล้วก็สะสมในส่วนของตัวไขมันแทรกในกล้ามเนื้อค่ะ ตัวคุณสมบัติที่สำคัญ 1. ประกอบด้วยวัตถุดิบที่เป็นแหล่งแป้งหลายชนิดมารวมกัน ผ่านกระบวนการผลิตด้วยการอัดเม็ดที่มีการผ่านความร้อนเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิประมาณสัก 65 ถึง 70 องศา แล้วนอกเหนือจากนั้นเองในส่วนของตัว Power Starch ค่ะเราเพิ่มในส่วนของตัววัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เป็นจุดเด่นเข้าไปก็คือ Steam Flake Corn ซึ่งตัว Steam Flake Corn เนี่ยค่ะก็คือในส่วนของตัวข้าวโพดเม็ดบี้เรานำข้าวโพดเม็ดนะคะมาทำการนึ่งที่อุณหภูมิประมาณสัก100 องศา เป็นระยะเวลาประมาณสัก 60 นาทีนะคะให้แป้งภายในเม็ดข้าวโพดเนี่ยมันมีความสุกกระจายทั่วเมล็ด จากนั้นนะคะเรานำไปผ่านกระบวนการบี้นะคะให้เป็นชิ้นแบนแล้วก็นำไปอบให้แห้ง แล้วก็นำมาใช้ในส่วนของตัวเป็นวัตถุดิบประกอบในเรื่องของตัวทำอาหารสัตว์ จุดเด่นของตัว Power Starch นะคะก็คือมันมีกลิ่นหอม มีความน่ากินสูง แล้วที่สำคัญก็คือว่าความสามารถของการย่อยได้ แล้วก็การใช้ประโยชน์ได้ของ Steam Flake Corn เนี่ยค่ะมันจะสูงมากกว่าในส่วนของตัวข้าวโพดปกติที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการให้ความร้อนทั้งนึ่งและก็บี้ค่ะ ในส่วนของการจัดการเพื่อให้ได้มาซึ่งเนื้อวัวที่มีคุณภาพแล้วก็มีการสะสมในส่วนของตัวไขมันแทรกเนี่ยค่ะอาหารก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนอกเหนือจากพันธุกรรมแล้วก็การจัดการ เนื่องจากว่าในเรื่องของตัวโครงสร้างการพัฒนาแล้วก็การสะสมในเรื่องของตัว marbling แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ที่เขาเป็นวัวเด็กเพราะฉะนั้นโปรแกรมอาหารตั้งแต่วัวเด็กตั้งแต่ระยะก่อนหย่านมหรือว่าหลังหย่านมไปแล้วรวมไปถึงในส่วนของตัวระยะขุนพวกนี้มีความสำคัญมากในการที่จะพัฒนาในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อรวมไปถึงการสะสมของตัวไขมันแทรกค่ะในช่วงต้นของการดูแลแล้วก็เลี้ยงลูกวัวค่ะเราจะมุ่งเน้นไปที่ในส่วนของตัวอาหารโปรตีนเราต้องการให้โปรตีนเนี่ยมันถูกนำไปใช้ในการเสริมสร้างโครงสร้างของร่างกายวัวให้มีโครงสร้างร่างกายที่สมบูรณ์สมส่วนเหมาะสมเสร็จแล้วเมื่อเข้าสู่ในส่วนของตัวระยะเวลาที่เขาเป็นวัวขุนนะคะเมื่อเขามีมัดกล้ามเนื้อเต็มที่มีในส่วนของตัวไขมันแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วการที่เรามาเติมในส่วนของตัวอาหารพลังงานเข้าไปตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการเติมในส่วนของตัวแหล่งของตัวที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างในส่วนของตัวไขมันแทรกใส่เข้าไปในส่วนของตัวกล้ามเนื้อของวัวที่เราเริ่มต้นมาดีตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นวัวเล็กวัวรุ่นก่อนที่จะเข้ามาสู่ระยะขุนแล้วยิ่งอาหารที่มันมีความสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาของการขุนตรงนี้ค่ะก็จะทำให้ผลที่มันแสดงออกมาด้านคุณภาพของเนื้อทั้งในแง่ของเรื่องของตัว texture ในแง่ของกลิ่นหรือว่าในแง่ของตัวรสชาติตรงนี้ค่ะมีความสม่ำเสมอมากขึ้น สุดท้ายแล้ว end product ที่เราต้องการให้ได้ออกมาทั้งในด้านของปริมาณน้ำนมคุณภาพน้ำนมหรือว่าในส่วนของตัวคุณภาพของเนื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของตัวไขมันแทรกเป็นจุดสำคัญที่เราต้องการโฟกัสแล้วก็ผ่านกระบวนการทดสอบผ่านกระบวนการวิจัยจากทีมงานวิจัยของสำนักวิชาการอาหารสัตว์ของ CP มาอย่างครบถ้วนทุกขั้นตอนค่ะในส่วนของตัวอาหาร CP Power Starch นะคะก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมของอาหารโคที่ถูกพัฒนาโดยทีมงานวิชาการของทาง CPF ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าของตัวฟาร์มของตัวเกษตรกรที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของโคเนื้อทั้งในส่วนของตัวโคนมตลอดจนรวมไปถึงการใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบสูตรอาหารที่เป็นอาหารทีม R หรือว่าประกอบเป็นในส่วนของตัวอาหารข้นที่ใช้ในฟาร์มด้วยกรรมวิธีแล้วก็ขั้นตอนที่ทำการควบคุมคุณภาพตั้งแต่เริ่มต้นของวัตถุดิบที่เข้ามาสู่โรงงานผ่านกระบวนการผลิตที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้จนกระทั่งออกมาเป็นตัวอาหาร Power Starch ที่มีคุณภาพสม่ำเสมอแล้วก็มีความน่ากินสูงสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้กับวัวในทุกระยะแล้วก็ในทุกสปีชีส์ค่ะ